ขอบสนาม DARKSIDE นำเสนอมุมมืดจุดอับและความเน่าเฟะอีกฝั่งของวงการฟุตบอล ขอบสนาม DARKSIDE ในวันนี้เราจะพาย้อนกลับไปถึงการย้ายทีมที่เรียกได้ว่าอุกอาจที่สุดครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษกับผู้สร้างตำนานจูดาสโซแคมเบล ในช่วงยุค เก้าสิบ นักเตะที่เรียกได้ว่าโด่งดังและเป็นที่รักของแฟนๆของสเปอร์มากที่สุดคนหนึ่งนั่นคือโซแคมเบลในตำแหน่งปราการหลังของทีมด้วยความที่เป็นเด็กปั้นของสโมสรมาทำให้เขาเป็นขวัญใจของแฟนบอลไม่แพ้ดาวยิงตัวเก่งอย่างเชอริงแฮมเลยก็ว่าได้ทั้งที่เจ้าตัวเล่นตำแหน่งกองหลังแท้ๆแคมเบลนั้นขึ้นมาเป็นตัวหลักของสเปอร์ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ซึ่งแม้ว่าตอนแรกจะโดนวิพากษ์วิจารณ์และเป็นเหมือนตัวตลกของฝั่งตรงข้ามเพราะว่าเขามักจะก่อความผิดพลาดอยู่เป็นประจำแต่ทว่าเมื่อถึงเวลาและผ่านไปด้วยประสบการณ์ที่มากยิ่งขึ้นก็ทำให้เขาพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาและกลายเป็นกองหลังที่ดีที่สุดคนหนึ่งของประเทศและรับฉายาว่าบิ๊กโซจากการเล่นที่ดุดันแข็งแกร่งตามแบบฉบับของยอดกองหลังแคมเบลมีดีกรีติดทีมชาติอังกฤษชุดสู้ศึกบอลโลกปี เก้าสิบแปด ที่ฝรั่งเศสได้มีโอกาสสวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติอังกฤษในวัยแค่ ยี่สิบสาม ปีและถูกพูดถึงมากที่สุดคนหนึ่งในวงการเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้ดังแค่ในอังกฤษเท่านั้นแต่ว่ายังดังไปทั่วยุโรปและล่ะครับเมื่อชื่อเสียงมันโด่งดังขึ้นความทะเยอทะยานที่จะประสบความสำเร็จมันก็มากตามชื่อเสียงกลับกลายเป็นว่าสเปอร์ก็เริ่มที่จะไม่ตอบโจทย์กับความต้องการของบิ๊กโซไปแล้วเขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพนักฟุตบอลมันก็แสนสั้นสิ่งที่เขาอยากได้นั่นคือความสำเร็จถ้วยแชมป์และการได้แชมป์ลีกคัพกับสเปอร์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันไม่เพียงพอกับความต้องการของแคมเบลสัญญาของแคมเบลนั้นใกล้หมดลงทุกขณะและไม่ว่าทางสเปอร์จะพยายามยื่นข้อเสนอแบบไหนแคมเบลก็ไม่ยอมเซ็นพร้อมให้เหตุผลว่าต้องการรอดูอนาคตของทีมเสียก่อนและในซีซั่น สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง ก็เป็นการเข้าสัญญาปีสุดท้ายของเขากับสเปอร์ส่วนไก่เดือยทองก็ตัดสินใจครั้งสำคัญในช่วงก่อนเปิดซีซั่นนั้นว่าพวกเขาจะปล่อยโซแคมเบลออกไปจากทีมหรือว่าจะยอมเสียเขาออกไปหลังจากจบซีซั่นแบบไม่ได้เงินสักบาทซึ่งสเปอร์เลือกทางแรกพร้อมความหวังว่าหากว่าทีมมีแนวโน้มที่ดีก็สามารถโน้มน้าวใจดาวเตะตัวเก่งอย่างแคมเบลไว้ได้แน่ๆซึ่งในแต่ละเกมที่ลงสนามก็จะมีแฟนบอลของทีมชูป้ายเชียร์และอ้อนวอนให้เขาอยู่กับทีมต่อไปจนกระทั่งทีมสเปอร์นั้นไปพ่ายอาร์เซนอลทีมคู่ปรับตลอดกาลร่วมกรุงลอนดอนตกรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพรายการเดียวที่พวกเขาเล่นได้ดีซึ่งวันนั้นมันก็เริ่มชัดเจนแล้วว่าสเปอร์คงไม่อาจรั้งแคมเบลเอาไว้ได้แน่ตอนนั้นทั้งสโมสรและแฟนบอลก็เริ่มทำใจแล้วว่าพวกเขาคงต้องเสียแคมเบลออกไปจากทีมอย่างแน่นอนตอนนั้นทั้งแมนยูยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกรวมถึงสองทีมดังจากเมืองมิลานอย่างอินเตอร์และเอซีมิลานซึ่งถ้าหากว่าโซแคมเบลเลือกไปทีมเหล่านี้แฟนบอลคงทำใจยอมรับว่ามันเป็นวิถีของมืออาชีพแต่ที่ไหนได้พอแคมเบลย้ายทีมเหล่าแฟนสเปอร์ถึงกับอุทานว่าเหี้ยลั่นทุ่งเพราะว่าทีมที่แคมเบลเลือกย้ายไปแม่งดันเป็นอาร์เซนอลทีมคู่ปรับตลอดกาลร่วมกรุงลอนดอนนั่นทำให้พวกเขารับไม่ได้เป็นอย่างยิ่งนั่นคือการจะย้ายไปทีมเพื่อเอาความสำเร็จที่พวกเขารับได้จะไปแมนยูพวกเขาก็รับได้หรือจะเป็นทีมชั้นนำของยุโรปก็ยังพอทนแต่แคมเบลกลับย่ำยีจิตใจพวกเขาด้วยการย้ายไปสวมยูนิฟอร์มของอาร์เซนอลคู่ปรับตลอดกาลที่ทั้งสองทีมนั้นเกลียดกันอย่างกับขี้และแม่งเป็นสิ่งที่พวกเขารับไม่ได้แถมยังไปฟันค่าจ้างมหาศาลเฉียดแสนปอนด์มากที่สุดของเกาะอังกฤษชั่วโมงนั้นซึ่งทำให้ความสัมพันธ์อันดีงามของแคมเบลกับสเปอร์จบลงทันที จากคนที่รักกลายเป็นคนระยำในสายตาแฟนบอลตำนานจูดาสก็ได้ถือกำเนิดขึ้นซึ่งเฉพาะเมื่อไหร่จากที่สเปอร์มาเจอกับอาร์เซนอลแฟนบอลแม่งก็ต่างจะพร้อมเขวี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนมือลงมาในสนามอยู่แล้วแถมยังเล่นแรงเกินกว่าที่นักฟุตบอลคนหนึ่งจะเคยโดนทั้งการด่าทอเหยียดผิวรวมถึงขั้นขู่ทำร้ายร่างกายในตอนแรกๆที่ย้ายทีมแคมเบลถึงขนาดต้องจ้างบอดี้การ์ดจับมือกับตำรวจมาคุมหน้าบ้านของเขารวมถึงจะออกไปเดินตามเมืองก็ไม่ได้ไม่งั้นโดนตีแน่นอนซึ่งการใช้ชีวิตสุดลำบากแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแคมเบลยอมได้ขนาดนี้ได้อย่างไรเพราะว่าอันที่จริงแล้วมันไม่จำเป็นต้องมาอาร์เซนอลก็ได้เพราะว่ามีทีมใหญ่อีกมากมายที่ให้ความสนใจในตัวแคมเบลแต่อย่างไรก็ตามการตัดสินใจของแคมเบลมันถูกต้องเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จตามใจหวังเขาช่วยให้อาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสองสมัยตั้งแต่ปีแรกที่ย้ายเข้ามาสู่ทีมและอีกครั้งคือการคว้าแชมป์ไร้พ่ายและก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นกองหลังที่ดีที่สุดคนหนึ่งของยุโรปซึ่งสาเหตุที่แคมเบลเลือกจะทำร้ายจิตใจแฟนบอลแล้วเลือกย้ายไปเล่นกับอาร์เซนอลซึ่งพี่แกได้ออกมาเปิดเผยในภายหลังผ่านโฟร์โฟร์ทูไว้ว่ามันเป็นเพราะความน้อยเนื้อต่ำใจบอร์ดบริหารของสเปอร์ที่ให้ค่าจ้างกับพวกนักเตะต่างชาติที่มาใหม่มากกว่าเขาหลายเท่าตัวซึ่งมันเป็นการข้ามหน้าข้ามตาเกินไปและเมื่ออาร์เซนอลติดต่อมาตอนนั้นพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆแถมยังทำให้เขาได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของเกาะอังกฤษมันเลยทำให้เขาตัดสินใจไปที่นั่นและเขาก็ไม่เคยเสียใจกับการตัดสินใจของเขาเพราะแม้ว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะที่แทบจะโดนลบออกไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของสเปอร์แต่พี่แกก็ได้สถานะตำนานจากสโมสรอาร์เซนอลและแน่นอนว่าทัพปืนใหญ่ก็ยินดีอยู่แล้วกับการฉกของรักมาจากทีมคู่ปรับได้สำหรับแคมเบลแม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จกับทางเลือกของตัวเองแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันมาแบบไม่สวยงามสักเท่าไหร่เขาเลือกที่จะให้ด้านมืดในจิตใจครอบงำจนลืมคิดไปว่าการหักหลังแฟนๆบอลของตัวเองแถมยังทำให้คนที่เคยรักเขากลายเป็นเกลียดเขามากจนไม่มีทางกลับมามีความรู้สึกดีๆด้วยได้แม้ว่าเจ้าตัวจะยอมรับในภายหลังว่าสิ่งที่เขาทำก็ทำเพื่อแก้เผ็ดบอร์ดบริหารไม่ได้อยากทำร้ายรู้สึกแฟนบอลแต่ทว่ามันสายไปเสียแล้วเพราะว่าด้านมืดของเขาเป็นที่มาของเดียวรับตำนานของวงการลูกหนังที่มีชื่อเรียกว่าตำนานจูดาสอันลั่นลือที่ผ่านไปกี่ปีกี่ปีก็ยังถูกพูดถึงอยู่ตลอดและนี่คือขอบสนาม DARKSIDE อยากฟังเรื่องอะไรที่เป็นมุมมืดของวงการฟุตบอลสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับและกลับมาพบกับขอบสนาม DARKSIDE ได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลาสองทุ่มตรงทุกวันจันทร์หน้าเพจขอบสนามสวัสดีครับ